สวัสดีครับสวัสดี เสาร์วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมน้ายาคนเกษตรครับพี่น้อง อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจำเมืองตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ ครับ เสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ก็ อากาศจะเป็น จืดๆนะครับเมื่อวานนี้ ฝนตกนะครับแต่ว่าเสาร์นี้ก็คงสิปลอดโปร่งนะครับ เดี๋ยวสิเว้าซ่าๆจักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามี เอฟ ซี ครับเพิ่นก็ถามมานะครับว่า ตลาด อยู่หม่องใดครับว่าซั่นครับเพราะเพิ่นคอมเมนต์มานะ ตลาดนะครับตลาด บ้านจำเมืองนี่อยู่ อยู่บ้านจำเมืองนี่ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ระหว่างเส้นทางอำเภอหนองบัวแดง อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะคืออยู่เส้นทางหนองบัวแดง เกษตรนะครับ เส้นทาง หนองบัวแดง เกษตรสมบูรณ์อยู่ระหว่างกลางๆนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่พี่น้องแล่นขึ้นเลยบ้านเจ้าเมืองมาเนี่ยก็จะเห็นนี่แหละครับ แท่งน้ำนี่ครับอยู่ทางโน้นนะครับเห็นสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ามาจากเกษตรสมบูรณ์ก็จะอยู่ซ้ายมือ นะครับ ถ้าอยู่เอ่อถ้ามาจากหนองบัวแดงก็จะอยู่ขวามือนะครับอ่าสังเกตง่ายๆนะครับอยู่ตรง มันเป็นโน้นๆเห็นง่ายครับนะพี่น้อง ที่ถามมานะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามนะครับถามว่าตลาดนี้อยู่ไสนะครับ ครับ บ่เป็นการเสียเวลาวันนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสอบถามราคางัวครับอากาศจืดๆนะครับทางกันเละๆแน่แล้วล่ะ ได้ครับ อ๋อ เขาบ่ดีปานใดพ่อตา ปีนี้บ่ดีวะ ครับ ได้มาจากตัวมือนี่ แม่ลูกนี่ติ สาวสาม ห้อง โอ้ลูกคือ ลูกตัวผู้ตัวแม่ โอ้ลูกตัวแม่ลูกตัวดีตัวเมีย อ่าสาวสามครับ ของห้อยเอกเรา ลูกตัวเมีย นะครับ สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ หน่อยๆนะครับร้อยสี่สิบกว่า แม่โอ้แม่งาม ลูกแรกหรือลูกสองนี่ฮะ ลูกตัวแรกบ่วะ เนาะลูกแรกงอลูกแรกเนาะ งอลูกแรกครับ สาวสามครับเพื่อนห้องเนี่ยพี่น้อง นี่ลูกตัวเมีย ลูกแดงดี นะครับลูกแดงดี โอ้แม่ตัวดีโครงสร้างดีครับ แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบกว่า แข้งขาดี ช่วงล่างเบอร์ลึงดีครับนมก็ดีนะครับ นี่ พี่น้องแข้งขาดีได้ครับพี่น้อง หาไปเลี้ยงเพื่อนห้องสาวสาม นี่ นี่ราคาห้องไว้นะครับก็เพื่อต่อ หน้าลูกครับ ลูกตัวแดง ลูกตัวเมียนะครับ พี่น้องหางัวไปเลี้ยง งัวถือไอ้เฝ้าซื้อ งัวแพงไอ้เฝ้าขายเพิ่นว่านะครับผู้หางัวไปเลี้ยง นะครับ ของห้อยเอก ยุคเกษตรสมบูรณ์นี่แหละครับ อ่ะผู้ใดหางัวไปเลี้ยงเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรของห้อยเอกลงไปให้นะครับ ห้องสาวสาม ตำนี้ก็คือหูแวงน้อยนึงนะครับ ก็สีแวงมาตะโดนต้นน้อยๆพุ่นแล้วเนาะ อ่ะ ห้องสาวสามเอง ราคาถือหลาย เป็นตาเลี้ยงครับเป็นตาเลี้ยง อ่ะพี่น้องหางัวไปเลี้ยงก็ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรนี่ให้ เบอร์นี้เลยนะครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝาก กดติดตามกดเป็นเพื่อนเป็นหมู่กดไลค์กดแชร์ให้ครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ ไปเบิ่ง อีกครับ
งัวมาตัวเดียว
เท่าไรห้อยพูนใช้ คมนี่เท่าไรครับเนี่ย
อันผมที่ขายแต่แม่มันนะหัวหน้า
โอ้สิขายแต่แม่มันเอาลูกมันลูกมันเอาไว้ให้ยัง
ลูกมันจะไปฝาก เขาฝากฝากคนอื่น
โอ้
ลูกลูกขายแล้วลูกขายแล้ว
เอาว่าขายแล้วก็ว่า ลูกขายแล้ว
ฮะ ขายแต่แม่มันจ๋า ลูกมันนั่นขายแล้ว
ขายแต่แม่
ขายแต่แม่
แม่มันเท่าไรครับ
แม่มันห้องก็พันรถให้อีกอยู่
ห้องเก้าพันรถให้อยู่
ฮะ
ว่ามองเอาดูเพียง ห้องไว้เพื่อต่อเลย
เยียบุตร
เพื่อเพิ่นต่อเนี่ยเอา เอา
ขายห้าพัน นะ แปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ดแล้วบ่เนี่ยเอา
แต่ละก็ได้ที่ขายแล้วแต่ว่ามือนั้นไม่ใจไม่ใจที่ใส่เงินนี้
ทางมือนี่ก็สิจืนๆนะครับทางรถเขายากแน่มือนี่
ขาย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 
นะครับฝนตกเมื่อวานนี่ครับทางจืน นะครับ มื้อนี้รถกับบ่หลายปานใดงัวกับบ่หลายนะครับเพราะว่า อาจสิเป็นกับ อากาศฝนหรือบ่นะครับ ธรรมดาหม่องนี้ก็สิหม่องงัวลงนะครับ เบิ่งมื้อนี้ก็โล่งๆนะครับตลาด แต่จริงๆตลาดเฮาก็บ่ได้เป็นตลาดใหญ่นะครับบ่ได้เป็นตลาดใหญ่ แต่ว่าถ้า นายฮ้อยหรือว่าพ่อค้าเอางัวมาหลายๆก็ก็ เต็มพื้นที่นี่ก็ จุได้หลายอยู่ครับ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง การต่อรองเพิ่นนะครับ
บักเด็ด
เท่าไรครับ
สามสิบเจ็ดหาร้อย
คมเนี่ย
แม่ลูกแม่น
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
ลูกแม่ แม่น
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
โอ้ใหญ่โครงสร้างใหญ่
แม่สูงร้อย
มันมันร้อยห้าสิบกว่าบ่เนี่ย
ประมาณร้อยเรียกไปหาร้อยห้าสิบเลยละสี่ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบเกือบร้อยห้าสิบเออ
สิบเจ็ดสี่แปดสี่เก้าละ
โอ้ลูกงามไว้เนาะ
ลูกงาม
ลูกงามแท้ กกหางหมกใหญ่เลย
แม่กับลูกเดียว
เออ ลูกแรกบ่ครับเนี่ย
ลูกแรก
โอ้ลูกแรก
ลูกเดียว แม่พ่อนี่ผสมดอก
บ่ทันผสม โอ้ใหญ่ครับ งัวโครงสร้างใหญ่ๆเลยเนาะ
พอได้สนใจ
อ่างใหญ่ๆ
ห้าสิบกิโลแรกส่งฟรี
ห้าสิบกิโลแรกส่งฟรี
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
ราคาห้อง สามหมื่นเจ็ด
ห้าร้อย
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย ครับ สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย ส่งฟรีห้าสิบกิโลครับ โอ้ลูก ลูกตัวแม่นะครับ โครงสร้างใหญ่ๆงามๆเลยครับเนี่ย แม่นั่งท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่าง
ครับ นี่ โครงสร้างใหญ่ครับ ผู้ใดมักงัวโครงสร้างใหญ่ๆเป็นงัวเลี้ยง งามๆครับแข้งขาดี
ราคาดีไม่ตำหนิ
ช่วงล่างบ่มีตำหนิครับ หน้างามๆครับ โอ้เป็นตาเลี้ยงครับพี่น้อง เบิ่งทั้งทั้งได้โอ้นมก็นมก็ดีเนาะ
หัวนมก็ดีงามหัวนมงาม
ครับ นมดีครับ
ลูกได้วัน ห้าเดือน
ห้าเดือนเต็มที่ ประมาณนี้แหละนะครับ ซ้ำมงหงอยู่บ้านแล้วเนี่ยห้าเดือน ลูกโตดีครับลูกโตแม่หนาซ้ำ อ่ะผู้ใดหาไปเลี้ยงครับนี่ เป็นตาเลี้ยงครับ หางูเลี้ยงโอ้คงสั่งไง
โครงสร้างไงลูกไง
ครับ สูงอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบร้อยห้าสิบครับ ร้อยห้าสิบนะผมว่าเนี่ย
มันต้องร้อยห้าสิบพุ่น
ร้อยห้าสิบครับ งวดนี้ต้องร้อยห้าสิบ นะครับต้องร้อยห้าสิบแล้ว
ร้อยห้าสิบบวกคุณโดยเพื่อ
เออครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
หกเจ็ดหกแปด
หกเจ็ดหกแปดติดต่อได้ครับนี่อยู่เกษตรสมบูรณ์นี่แหละครับ ห้อย
ลำพูน
ลำพูนครับ อ่ะผู้ใดหาไปเลี้ยง แนะนำเลยครับงัวแบบนี้เป็นตาเลี้ยงไร ถือซ้ำครับพี่น้องนี่ แม่ลูกสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทราคาก็ยังต่อรองได้ห้าสิบกิโล ส่งฟรีนะครับ โอ้เต็มเลยครับคันนี้ แต่ว่าบ่ได้เอาลงรถ เต็มรถเลยขายไปแล้วบ่ บ่ทันขายบ่ ยางเลาะไปเรื่อยๆครับ ทางมันจืดเหรอรถมันเข้ายากนะครับพี่น้องมันเข้ายาก แล้วก็ นายฮ้อยบ่เอางัวลงรถได้มื้อนี้ครับพี่น้อง อยู่หม่องลงรถหม่องท้ายประจำก็ งัวเลยหน่อย
ไปโซกอยู่นั่นแหล้ว
หมูมันดีใจ
เอาแต่ลูกมันติมักแต่ลูกมัน
จ้ะ
มักแต่ตุกมันเป็นตัว
แต่บ่มักราคา
บ่มักราคา
เดี๋ยวเราไว้
แต่มันเป็นตะเบิงอยู่เนาะ
ไว้ไว้
มันก็แค่เป็นตาเบิ่งราคามันบ่แม่นเนาะอ้ายว่าบ่
มันเป็นตะเลี้ยงอยู่
โอ้มันไปเบิ่งงัวแล้วปวดเลย
เพิ่นว่าเท่าไหร่ สองตัว
แค่เอี้ยวสองแค่เอาหมื่นเก้า
หมื่นเก้า ตัวละแปดพันเก้าพันพุ่นตัวนี้เก้าพันห้า
อ่อน เก้าพันห้าแล้วอ้ายก็ได้
เนื้อ
เออ ข้อยไปต่อบ่ได้งัว
ต่อบ่ได้ผู้ขายก็ขายบ่ได้เนาะก็ขาดทุนหลาย
เออเอา <laughs>
คันบ่ขาดทุนผมขายวีไว้คันว่ามีกำไรผมขายวีไว้บ่ขาดเนี่ยนะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกแม่นี่บ่เหรอ
ครับนี่แหละ
เออเป็นเป็นลูกเนาะ
ผมขายแม่มันแล้วผมขายแม่เพิ่นแล้ว
โอ้ ขายแม่นบ่เหรอครับ
ครับยังจะลูกมัน
แม่มันขายอะไรมาเลย
ขายสิบสองพันนี่แหละ
อืม
ก็บ่ถึงดอกเราต่อ
เออ
คนมา
ไอ้โหล ผู้นี้เอาหมื่นห้าได้บ่
อิหยัง บ่บ่ได้ดอก
ข้อยซื้อเฮิงคู่เจ้าก็แล้วเลยเด้
มันบ่ได้มันขาดทุนหลายโพด
<laughs>
เจ้าก็เบิ่งแหน่มันใหญ่อยู่ไส
ใหญ่ละพุละ ดึกวงสันล่มเด้อ แน่น
เท่าไหร่แม่เนี่ย
ไปแม่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก งัวสาวบ่ครับเนี่ย โอ้ควายสาว <laughs> งัวสาวบ่ซั่น โอ้ตันปีลีเว้ย สามหมื่นหกพันบาทครับ สามหมื่นหกพันบาท นะครับ เป็นควายแม่สาว โอ้ ตันปีลีแล้วป่ะ
สั่งหน่อย
เออ คุณน้องสามหมื่นหกพันบาทเนี่ยพอ
<laughs> สามหมื่นหกเนี่ย
ครับ <coughs> งามของเราอยู่
เนี่ยหนังแท้วะ
นะเออ เนื้อในหนัง นี่ เบิ่งให้ชัดครับ เอ้าอย่าตื่นไหมลูก ตื่นกล้องจังไหนบูไปเนาะ
ยันกล้อง
ย่านกล้องย่านกล้อง นี่ครับ แข้งขา โอ้เจ้าว่ายานอย่างเนาะ ป้าปันปันค่อยตรวจวะ <laughs> ปันค่อยตรวจ ปันตัวผู้ไหม เนี่ยพี่น้อง เอาไปเลี้ยง มันใกล้ได้ทับบ่เฮ้ยซ้ำเนี่ย
มันขับมาหรือ
ฮะ
ต้องขับมาแล้ววะ
แม่นบ่
ครับคิดว่าได้เนี่ย บ่แน่กันเนาะของตลาดบ่แน่ แม่น เดี๋ยวปีท่องไว้ละ
อืมก็บ่รู้เนาะอืม ปั่นค่อยผูเลยครับเนี่ย ตันปีรีเลย สามหมื่นหกพันบาท เอาเบอร์ให้ดอลงเนาะ ให้ดอ อ่ะใส่เบอร์ลงไปนะ
อ่าศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
สองเก้าเจ็ดสี่
สองเก้าเจ็ดสี่ สามหมื่นหกต่อรองได้เนาะ
ได้ได้
ครับอ่ะผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ละบ้านหันมันตลาดเท่านี้ละ ครับ
ไปเรียงรายดาบเปลี่ยนเปลี่ยน
ปากปีเป็นเป้งว่าเป็นตัวผู้ยังวะ อ่ะ สามหมื่นหกพันบาทเด้อพี่น้องเนี่ย ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงแต่บ่รับประกันว่าท้องหรือบ่ท้องเนาะ เออ เออควายตลาดเพิ่นบ่รู้ว่าท้องหรือบ่ท้องนะครับ แต่ว่าเป็นควายสาวเอา ตีเป็นท้องว่างครับ ตัวใหญ่ครับสูงอยู่ประมาณเรียกร้อย สามสิบ กว่าๆ นะครับ บ่ถึงร้อยสี่สิบหรอก บ่จากตัวหรือรอบเนี่ย เฮ้ยลุงรัดบ่จากตัวหรือ
หาเบิ่งอยู่มันบ่มีโตไหม
ฮะ
บ่มีโต
แม่นบ่
มีโตมาก
ย่างไปเบิ่งอีกครับ
ใส่ปีโอ้ย ใส่ปากมันยำดีอ่ะยึบยึบยึบครับเนี่ย
เอาห้อยสำรานนี่ผู้หายจากไปตลาดนี่ได้มาจากตัว
ได้มาสองตัวครับอีพ่อ
มาปีละเทื่อบ่เจ้า <laughs> ฮะ
โอ้มันขายแต่อ้อย บ่เป็นเบาหวานคือเราดอกเนี่ยเราบ่เฮ็ดอ้อยเลยต้องโทษดิน
เด้
เออเราเป็นเบาหวาน
โอ้ <laughs> ผู้เฮ็ดอ้อยต้องเป็นเบาหวาน
บ่ขายครับเราบ่ได้กินน้ำตาล
เออ โอ้บ่ได้กินน้ำตาล
แม่น
เอาเบิ่งของ นายห้อยสำรานครับ
ครับผม
ครับเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้ตัวนึงตัวแม่ตัวนึงตัวแม่ขายแล้วครับ
ตัวแม่ขายไปแล้ว
ตัวแม่ขายแปดพันสาม
ฮะ
ตัวแม่ขายแปดพันสามร้อย
โอ้นี่ครับเพิ่นขายแปดพันสามร้อยครับ นี่เพิ่นขายไปแล้ว
ยังแต่ตัวผู้นะครับจะเอาหมื่นกับ
เหลือเบิ่ง ตัวมันเหลือ ตัวมันเหลือตัวผู้
ครับผม
ขายเท่าไหร่ครับ
สิขายหมื่นสองร้อยครับ
หมื่นสองร้อย
แม่นไปไหนก็ปัญหาขายบ่ได้
โอ้
ไอ้ก็น้อง
หมื่นสองร้อย <laughs> เอาพี่น้อง เบิ่งนะ
เพื่อนในเก้าปัญหา
หนึ่งหมื่นสองร้อยว่าหมื่นสองพันนะครับพี่น้องฟังชัดๆนะหมื่นหมื่นสองร้อย
เพื่อนในเก้าปัญหา แมนหมื่นสองร้อยเพื่อนในเก้าปัญหา
เพื่อนไหนเก้าพันอ่ะ
ขายกันอยู่เจ็ดร้อยแต่ว่าจะขายหมื่นร้อยหนึ่งละพอได้ขายเฮ็ดบัตรเฮ็ดตัวเพิ่นครับ
เออเอาเนี่ยครับเป็นตัวผู้
โอ้มันสมพด
โอ
เป็นตัว้แก่เอาไปคุณก็ได้
ยเบิ่งแนวงัว ใหญ่แล้วเด้เนี่ย
แมนครับบุหลันหูแล้วกินยาดีครับ
เออ นะครับ ราคาถือหลายงัวเนาะ
ครับผม
พี่น้องเบิ่งหน้า
ขอบคุณครับ
เนี่ยพี่น้อง เบิ่งเนี่ยครับ ราคาหมื่นสองร้อย นะครับ
โอ้ ย
ราคางัว เพิ่นขายกันซ้ำนี่แหละครับ
มันเป็นเจ้าของตึกกูบ่าโอ้ยตัวแต่เมียมันเป็นนั่นละ โอ้ยจังไม่พี่คงเลยเจ้าอ่ะ นะครับเอาไปที่ว่าอยู่ไก่ผมไปส่งกันเลยนะครับนะ เอาเจ้าหมื่นสองร้อยเงี้ยนะ
เออเสียวหมื่นสองร้อยนะครับ <laughs>
เพื่อนก็ปัญหามันขายอะไรเพื่อนไหนอยู่เนี่ยสองเที่ยวแล้ว
ฮะ เออ งัวผูนี่ละไปเลี้ยงไง
ฉีดยาครับพยาธิฉีดยามันลงมาแล้วว่าต้องห่วง
นั่น เอาไปเลี้ยงได้เลย
จอยแต่คนงอวัด
เออเอา
ผมคนไม่จอยแต่ไหน
มาผู้ใดอยากได้ นะครับ เพิ่นขายหมื่นสองร้อย
เอาเบอร์โทรด้วย
เอามาเบอร์โทรมาใส่ในห้อย
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สองศูนย์
เจ็ดศูนย์สองศูนย์
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ห้อย
สำนักผู้เขียวครับ
สำรานผู้เขียวครับ
เน้น
มาครับหมื่นสองร้อยครับ
โอ้ยไปตั้งกองเชียร์เลย
ผู้น้อยสิตัวจักบาทเนาะครับเนี่ย เสร็จแล้วเจ้าของเพิ่น โอ้ ลำตัวยาวเลยครับเนี่ย เอาไปเห็ดพอพันพอทับได้นั่นดมแล้ว ดมเลยแล้วเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นไปใส่นอนเดี๋ยว ถามหาเจ้าของเพิ่นก่อนครับ ลำตัวยาวดี นะครับ ตัวผู้ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้อง เอาไปจับสัตว์ได้เลย มื้อนี้สวยแดดแจ้แล้วพี่น้อง มื้อนี้นายะบ่ได้ถ่ายหลายเด้อพี่น้องเพิ่นบ่เอางัวลงรถนะครับ เนื่องจากว่า ทางมันจืดรถบ่เข้ามานะครับ น้าห้อยบ่เอางัวลงรถ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ถ่ายบ่หลายครับเอาคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเอ่อสิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อย่าลืมถามข่าวพี่น้องเมื่อวานเป็นไงเนาะมีคนโชคดีบ่เนาะนะครับเมื่อวานเลขออก นะครับ เอามื้อนี้สวยมาแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ปิดคลิปนะครับ มื้อนี้คลิปบ่ยาวเด้อ นะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับพี่น้อง นะครับ หลงเหลืองแล้วนะครับหัวบ่มีแล้ว ฮะ ฮะ เออ ต่อบังดูเนี่ยเนี่ยของห้อยเอกเนี่ย เออ
แม่แม่เบอร์แบบ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ทุกท่านทุกคน นะรถมันลงเหลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ